ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถหรูสไตล์ซีดานที่ถือว่าหายากมากๆในตลาดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล และยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ มีการรับประกันตัวถังเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย จะน่าสนใจน่าซื้อน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมรถ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ CDI Elegance ปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่นที่หายากมากๆในตลาดตอนนี้เลยนะครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างออกจากศูนย์ไทยแลนด์ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยพร้อมใช้งานรับประกันตัวถัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ไมล์ยังวิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโล รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยดูไม่ตกยุคตกสมัยเลยนะ แม้จะเวลาผ่านไปแล้ว เจ็ดถึงแปด ปีก็ตาม แต่ดีไซน์ก็ยังดูสวยงาม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมขีดสามแถบขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ และมีโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดเล็กที่เป็นแบบจมนะ อยู่ที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ ตัวไฟของรถคันนี้นะครับจะเป็นไฟแบบที่ยังไม่ใช่ซีนอนนะครับ และสิ่งที่บ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Facelift แล้วก็คือตัวไฟ Daytime ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้านหลังเองก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ และมีแถบขีดโครเมียมรอบคันเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้น รถคันนี้ด้านท้ายยังมาพร้อมกับ Parking Sensor และตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แล้วด้วยนะครับ บรรจุของนะครับ สามารถบรรจุของมาได้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ดีไซน์ด้านในก็ต้องบอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับ ดูคลาสสิกมากๆเลย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นกัน ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสี่ก้าน สมัยนี้จะเป็นสามก้านที่เป็นแบบท้ายตัดนะ แต่อันนี้ก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็ยังเป็นแบบสี่ก้านอยู่นะครับ และตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะฮะ สภาพคอนโซลต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ตัวลายไม้ต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีแตก ไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้น อยากให้เก็บงานตรงไหนก็บอกเขาได้นะ เวลาที่คุณมาทดสอบคุณก็ให้เขาเก็บงาน หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลที่มีเขียนว่า วิ่งมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโล ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังที่สามารถปรับไฟฟ้าได้มี Memory Seat สาม ตำแหน่งด้วยนะครับ สภาพเบาะไม่ว่าจะเป็นด้านขวาที่จะเป็นของคนขับหรือว่าทางด้านซ้ายของคนนั่งก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ เบาะด้านหลังเองนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ด้านหลังก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับ ก็คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายนะ มี legroom เหลือๆเลย ก็สามารถนะครับขนาดตัว ร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรเนี่ยก็นั่งด้านหลังสบายๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ที่รีดแรงม้าได้สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และยังมาพร้อมกับเกียร์แบบ เจ็ด สปีดด้วยนะครับ ดีไซน์ทั้งภายในภายนอกบอกเลยว่าดูสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากจริงๆ ไม่เชื่อก็ลองไปหากันดูในตามอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ จะรู้ว่ารุ่นนี้เครื่องดีเซลแบบนี้หาไม่ง่ายแน่นอน ผมขอสรุปเลยละกัน รถคันนี้คือรถ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ CDI Elegance ปี สองพันสิบสาม กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท รถคันนี้นะครับวิ่งมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ถ้าใครเครดิตดีผ่อนนะฮะ ฟรีดาวน์ด้วยและผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าต่อ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ เบาะหนังต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้สภาพภายในเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ปุ่มทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ถูกต้องและคุณนะครับ ก็สามารถที่จะทดสอบมาทดลองขับกับทางเราได้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอูรถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ